สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ไปเกิดใหม่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนสำคัญ ดับสยองคาถนน และพบ Hezbollah เหิมยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลมากกว่า 20 ลูก แต่กองทัพอิสราเอลก็โจมตีตอบโต้สวนกลับอย่างสาสมเสียหายยับเยินดับสยองคาตึก แล้วกองทัพอิสราเอลแฉให้โลกรู้กลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรง ยิงโจมตีออกจากพื้นที่โรงพยาบาลในเมืองเจนินเขตเวสต์แบงก์ใส่ทหารอิสราเอล จิตใจทำด้วยอะไร ทั้งที่โรงพยาบาลแห่งนี้ควรเป็นที่รักษาคนไข้ แต่กลับเอามาเป็นฐานก่อการร้ายแบบนี้ และวินาทีที่ทหารอิสราเอลขนร่างตัวประกันที่ถูกฮามาสสังหารในอุโมงค์ใต้ดินนำร่างไปที่ประเทศอิสราเอลเรียบร้อย และตั้งคำถามว่าฮามาสฆ่าพวกเขาทำไม พวกเขาทำอะไรให้ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับได้ปลิดชีพสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองคาถนนในฉนวนกาซานะครับที่คาดว่าใช้ทั้งจรวดจากโดรนนะครับและอาวุธหนักถล่มโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาตอนกลางนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไปว่าได้ปลิดชีพรองผู้บัญชาการความมั่นคงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศในฉนวนกาซาตามที่กองทัพอิสราเอลประกาศไว้เมื่อวานนะครับโดยตามข้อมูลของกองทัพอิสราเอลได้รายงานไปว่ารองผู้บัญชาการความมั่นคงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนนี้ชื่อเดียอาดินอัลชาลาฟานะครับมีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการกลไกที่ยึดพรมแดนของฉนวนกาซานะครับและเป็นผู้ที่ขัดขวางไม่ให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์อพยพออกจากเขตสู้รบนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ โดยอิสราเอลให้คำมั่นว่าจะกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลังจากโจมตีสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งกองทัพอิสราเอลกล่าวลั่นว่าจะกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากรวมถึงกำจัดเจ้าหน้าที่พลเรือนและสมาชิกฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสด้วยไม่ให้มีโอกาสมานำคนและกำลังพลซ่องสุมยุทโธปกรณ์มาทำร้ายประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับพี่น้อง ซึ่งงานนี้กองทัพอิสราเอลก็สามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยเฉพาะสมาชิกคนสำคัญได้อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้อง หลังจากที่สมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้มาเล่นงานประเทศอิสราเอลทหารอิสราเอลนะครับ หรือควบคุมการปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในการเล่นงานประเทศอิสราเอลรวมถึงการไม่ให้ชาวปาเลสไตน์อพยพออกจากพื้นที่การสู้รบนะครับงานนี้ข่าวกรองอิสราเอลก็มีข่าวกรองที่ดีมากนะครับและนำมาสู่การปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องไม่ว่าจะมุดอยู่รูไหนตึกไหน หรือตำแหน่งไหนนะครับกองทัพอิสราเอลก็จะตามกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ให้สิ้นซากให้หายไปจากแผนที่โลกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสและลูกน้องของอิหร่านเหิมเกริมนะครับที่ได้ยิงจรวดโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือมากกว่า 20 ลูกเลยนะครับตามรายงานข่าวและจากนั้นไม่นานกองทัพอิสราเอลก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับ F-16 F-15 F-35 ยิงระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนส่งให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งนะครับจากตำแหน่งที่ระเบิด JDAM ของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah งานนี้คาดว่าดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลโจมตีอาคารหลายหลังในพื้นที่นะครับที่ระบุว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้เป็นฐานก่อการร้ายยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลที่มีฐานที่มั่นในเมืองโอไดเซยาลูนมาวาฮินทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับและกองทัพอิสราเอลยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากองทหารอิสราเอลได้ระดมยิงปืนใหญ่ใส่พื้นที่ในเมืองมัดมูราฮาบูนราชายาอันฟูดาอันซาวานานะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และมีสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah รวมตัวกันอยู่นะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ซัดตึมตึมใส่ไม่ยั้งนะครับโดยหลักที่มีเครื่องบินรบเทพปืนใหญ่รวมถึงโดรนโจมตีนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสอย่างต่อเนื่องรวมถึงควบคู่ไปกับการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อทำให้หายไปจากแผนที่โลกหรือเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายทั้ง Hezbollah และฮามาสเหล่านี้ที่มาทำชั่วต่อประเทศอิสราเอลก่อนนะครับงานนี้ก็กินระเบิด JDAM และอาวุธหนักต่างๆของกองทัพอิสราเอลซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งไม่เหลือเลยนะครับพี่น้องดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในพื้นที่ตั้งของฐานก่อการร้ายฮามาสและ Hezbollah ต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ออกมาแฉกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงในพื้นที่เขตเวสต์แบงค์นะครับพี่น้องที่มีการที่ทหารอิสราเอลบุกเข้าไปจัดการได้ตามไล่ล่ากลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงและต้องการหาคนที่ต้องการนะครับที่ถูกระบุว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับพี่น้องแต่งานนี้ก็ได้พบว่ากลุ่มปาเลสไตน์หัวรุนแรงบางคนนะครับหลายๆคนได้มีการใช้โรงพยาบาลนะครับพี่น้องเป็นฐานก่อการร้ายนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ากลุ่มก่อการร้าย ปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับมีการยิงกระสุนออกจากหน้าต่างโรงพยาบาลพร้อมกับหลบเข้าไป ในรถพยาบาลด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับพี่น้องไม่รู้ว่ากลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงเหล่านี้นะครับไม่รู้ว่าจะเอาโรงพยาบาลเป็นฐานก่อการร้ายทำไมนะครับทั้งที่โรงพยาบาลควรจะเป็นที่รักษาคนไข้นะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในเมืองเจนินเขตเวสต์แบงค์ที่เป็นญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์หัวรุนแรงเหล่านี้กลับใช้เป็นฐานก่อการร้ายก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะควรอย่างยิ่งนะครับในกองทัพอิสราเอลก็มาแชร์ให้โลกรู้นะครับว่ามีการกระทำแบบนี้ที่โหดร้ายป่าเถื่อนในพื้นที่ของเวสต์แบงค์ด้วยนะครับพี่น้องแต่คาดว่ากองทัพอิสราเอลน่าจะตามไล่ล่าสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายปาเลสไตน์หัวรุนแรงคนนี้เพื่อทำให้หายไปจากแผนที่โลกต่อไปนะครับซึ่งคลิปนี้กองทัพอิสราเอลยังจับไม่ได้นะครับพี่น้องแต่คาดว่าน่าจะตามไล่ล่าและปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านี้ให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วแน่นอนนะครับไม่นานนี้และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เป็นวินาทีของกองทัพอิสราเอลได้นำร่างของตัวประกันนะครับที่เสียชีวิตในอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายนะครับสังหารพวกเขาจนทำให้ดับในอุโมงค์ใต้ดินนะครับพี่น้องซึ่งงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้พยายามค้นหานะครับและสุดท้ายก็ได้พบร่างตัวประกันและพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นตัวประกันที่ถูกลักพาตัวไปจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ตามไล่ล่าฮามาสด้วยนะครับและระบุว่าสังหารผู้พันฮามาสในพื้นที่แห่งนี้ได้ด้วยนะครับแต่ข่าวร้ายก็พบร่างตัวประกัน 3 คนนะครับเสียชีวิตในพื้นที่อุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้นะครับและกองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้หน่วยวิศวกรการรบ มาช่วยกันอำร่างนะครับของผู้เสียชีวิต 3 คนนี้นะครับพี่น้องที่ถูกระบุว่าเป็นตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปนำร่างของพวกเขานะครับกลับไปสู่ประเทศอิสราเอลกลับไปสู่ครอบครัวนะครับเพื่อทำพิธีทางศาสนาต่อไปและจัดการศพให้เรียบร้อยต่อไปนะครับซึ่งก็น่าเศร้าสำหรับชาวอิสราเอลและชาวโลกนะครับที่ต้องสูญเสียตัวประกันที่พวกเขานั้นไม่ได้ทำอะไรกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเลยนะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายกลับมาบุกเข่นฆ่าพวกเขาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนั้นก็เป็นสิ่งที่โลกประณามอย่างมากนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ตามอาสามากวาดล้างทำให้ฮามาสหายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับและควบคู่กับการช่วยเหลือตัวประกันออกมาให้ได้ให้มากที่สุดนะครับก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ